ข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยบายอิชิสไตล์ประจำวันที่ 18 ตุลาคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของบ่ายโมงนี้กันดีกว่าครับเรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้จับตาให้ดีอิชิอิ อิมพอร์ต 2 แข้งจากยุโรปฟีฟ่าเดย์ช่วงเดือนพฤศจิกายนนะโดยทางด้านของมาซาอิชิอิหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นหลังจารึกประวัติศาสตร์ครั้งใหญ่พาทัพช้างศึกทีมชาติไทยผงาดคว้าแชมป์คิงส์คัพ 2024 ซึ่งการภารกิจต่อไปของอิชิอิคือการเก็บคะแนนฟีฟ่าแรงกิ้งช่วงเดือนพฤศจิกายนเพื่อจะขึ้นอันดับท็อปที่ 90 ของโลกครั้งแรกในรอบหลายสิบปีจับตาให้ดีมาสดาอิชิอิเตรียมจะสร้างทัพช้างศึกยุค new gen ของจริงครั้งนี้จะเป็นการเปิดโอกาสสำคัญที่จะนำ2แข้งใหม่จากยุโรปอิมพอร์ตเข้าสู่ทีมทั้งจุดสุนซับเบลกองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษวัย 20 ปีจากคอนโดบาทีมในลีกรองของสเปนช่วงเวลาดังกล่าวจูดเบลน่าจะปรับตัวกับทีมไทยได้แล้วรวมไปถึงเอริกคาววิงแบ็กตัวซ้ายตัวเก่งลูกครึ่งไทยสวีเดนวัย 23 ปีจาก AGH Aarhus ในลีกสูงสุดเดนมาร์กซึ่งสถานการณ์ตอนนี้เป็นเรื่องยากที่เขานั้นจะขึ้นไปติดทีมชาติสวีเดนชุดใหญ่ในครั้งนี้ หากว่าไทยพลาดได้ตัวร่วมทีมในรอบนี้อาจจะเป็นต้องรอถึงปีหน้าซึ่งการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน 2024 จะไม่ถูกคิดเป็นตาปฏิทินฟีฟ่าเดย์จึงเป็นเรื่องยากที่จะได้ตัวนักเตะที่ค้าแข้งต่างแดนเข้าสู่ทีมช่วง เดือนนะฮะ ธันวาคมนี้และก็มีโอกาสสูงที่อิชิอิจะได้ตัว2แข้งลูกครึ่งไทยเข้าสู่ทีมเป็นครั้งแรกในช่วงฟีฟ่าเดย์ช่วงเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรงานนี้บันเทิงอย่างแน่นอน เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงแม้เจ็บหนัก2รอบสุภโชคจารึกสถิติสุดเจ๋งแข้งนอกทีมญี่ปุ่นในครั้งนี้โดยถึงแม้ว่าสุภโชคสารชาติในลูกตัวเก่งทีมชาติไทยจะต้องพักรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บหนักถึง2ครั้ง2คราวในฤดูกาล 2024 นี้แต่ปรากฏนะว่างานนี้ญี่ปุ่นต้องทึ่งนะฮะเมื่อสุภโชคนัดมิดฟิลด์ตัวรุกจากประเทศไทยถึงแม้จะได้รับอาการบาดเจ็บมากถึง2ครั้งแต่ทว่าแนวรุกทีมชาติไทยรายนี้กลับมีสถิติความสามารถค่าเฉลี่ยอยู่ในระดับที่สูงกว่านักเตะต่างชาติของทีมคอนเซซัปโปโรทุกคนโดยสุภโชคสารชาติกลายเป็นนักเตะต่างชาติที่เข้าฟอร์มที่สุดของซัปโปโรในฤดูกาล 2024 นี้เรียกว่าสถิตินักเตะต่างชาติของคอนซัปโปโรในฤดูกาล 2024 จะมีดังต่อไปนี้สุภโชคสารชาติกองกลางทีมชาติไทยผลงาน 18 นัดตัวจริง 17 นัดสำรอง 1 นัดยิงไป 2 ประตูและก็อีก 5 แอสซิสต์ต่อมาจะเป็นปาร์คมินกายูกองหลังจากเกาหลีใต้ผลงาน 9 นัดตัวจริง 8 สำรอง 1 คิมมุนฮีกองหน้าจากเกาหลีใต้ 8 นัดตัวจริง 2 สำรอง 6 นัด เคอร์ดี้ซานเชสกองหน้าสเปน 7 นัดตัวจริงและก็นัดสำรองอีก 7 นัด ต่อมาจะเป็นอาร์มาโดโบบากาโยโกกองหน้าจากทางด้านของเซราลีโอนเล่น 6 นัดตัวจริงนะฮะ นัดสำรองอีก 6 นัด และก็ 1 ประตู ส่วนฟรานซิสคานกองกลางกาน่าและก็คิงรอดซาโฟเป็นกองกลางกาน่าในครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกันครับนะผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ถือว่าทางด้านของ สุภโชคสารชาติของเรานั้นมีดีกรีที่ไม่ธรรมดามาแบบนี้ไปไกลอย่างแน่นอนเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงก้าวแรกสู่ฟุตบอลโลกแฟนไทยเตรียมได้เฮช่องการถ่ายทอดสดทีมชาติไทย U17 ปีลุยศึกชิงแชมป์เอเชียในครั้งนี้ โดยงานนี้แฟนไทยเตรียมได้เฮนะฮะเมื่อช่องทางถ่ายทอดสด AIS Play เริ่มส่งแรงใจแรงเชียร์ทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปี 2025 รอบคัดเลือกในระหว่างวันที่ 23 ถึง 27 ตุลาคมที่จังหวัดชลบุรีจะมีการถ่ายทอดสดทางช่อง AIS Play ทุกแมตช์ที่ทีมชาติไทยในการลงสนามโดยโปรแกรมการแข่งขันทีมชาติไทยมีดังต่อไปนี้ 23 ตุลาคมไทยพบเติร์กเมนิสถานเวลา 20 นาฬิกา ณ ชลบุรีสเตเดียม 25 ตุลาคมบรูไนพบไทยเวลา 20 นาฬิกาชลบุรีสเตเดียมและก็วันที่ 27 ตุลาคมไทยพบอินเดียเวลา 20 นาฬิกา ณ สนามชลบุรีสเตเดียมในครั้งนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์ทีมชาติไทยชุด U17 ปีของเราในครั้งนี้กันด้วยครับถือว่ามาได้ดีเลยนะเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้ชัดสวัสดิ์นะฮะ เผยสิ่งที่ทีมชาติไทย U17 ปีต้องปรับตัวก่อนจะลุยศึกคัดเอเชียรับช้างศึกชุด U17 ปียังคงมีข้อผิดพลาดหลังจากที่ทีมเพิ่งจะลงอุ่นเครื่องชนะ UAE U17 ปีไปด้วยสกอร์ 4-2 โดยชัชวัฒน์สหนันชัยชิตที่ลงฝึกซ้อมต่อเนื่องณไดนามิกฟุตบอลแคมป์จังหวัดสมุทรปราการร่วมกับฟุตบอลชายทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอล 2025 AFC U17 ปีอาเซียนคัพ Qualification ระหว่างวันที่ 19 ถึง 27 ตุลาคม โดยชัชวัฒน์สหนันชัยชิตได้เปิดเผยบอกว่าเกมอุ่นเครื่องกับ UAE ผมคิดว่าทุกคนพยายามทำเต็มที่และทุกคนต่างก็ทำผลงานที่ออกมาได้ดีแต่ยังมีข้อผิดพลาดที่ต้องนำไปพัฒนาต่อไปซึ่งผมคิดว่าเราเองนั้นต้องปรับปรุงเรื่องของสปีดบอลและการเล่นร่วมกันความพร้อมของทีมเราตอนนี้น่าจะพร้อมประมาณ 95% ใกล้จะเต็มร้อยแล้วในครั้งนี้ครับเป้าหมายของทีมจะพยายามไม่เสียประตูและพยายามจะเก็บ3แต้มให้จงได้ทุกนัดส่วนการได้เล่นในประเทศไทยผมมองว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะเชื่อว่าเรานั้นจะมีกองเชียร์จำนวนมากสนับสนุนพวกเราในครั้งนี้ด้วยสภาพอากาศและก็ปัจจัยต่างๆจะช่วยให้เรานั้นเก็บ3แต้มก็ฝากแฟนบอลร่วมแรงร่วมใจและมาเชียร์พวกเราที่ชลบุรีในครั้งนี้กันด้วยนะครับชัชวัฒน์ได้กล่าวสำหรับทีมชาติไทย U17 ปีเนี่ยจะมีโปรแกรมแข่งขันศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 7 ปีรอบคัดเลือกกรุ๊ปดีซึ่งจะจัดขึ้นที่จังหวัดชลบุรีโดยทีมชาติไทยอยู่ร่วมสายกับอินเดียบรูไนและก็เติร์กเมนิสถานมีโปรแกรมดังต่อไปนี้ ไทย U17 ปีพบเติร์กเมนิสถานวันที่ 3 ตุลาคมเวลา 20 นาฬิกาถ่ายทอดสดทางช่อง AIS Play บรูไนพบไทย U17 ปีในวันที่ 25 ตุลาคมเวลา 20 นาฬิกาถ่ายทอดสดทางช่อง AIS Play และก็ไทย U17 ปีพบกับอินเดียวันที่ 27 ตุลาคมเวลา 20 นาฬิกาถ่ายทอดสดทางช่อง AIS Play ในครั้งนี้ก็ฝากมาให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์ทีมชาติไทยของเรากันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับประธานลูกหนังทีมชาติซาอุดิอาระเบียเรียกโรเบโต มาชินีถกถึงอนาคตในครั้งนี้ โดยงานนี้ทางด้านของฝั่งทีมชาติซาอุดิอาระเบียภายใต้การคุมทัพของโรเบโต มาชินีกุนซือชาวอิตาลีในศึกฟุตบอลโลกปี 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 3 หรือว่ารอบ 18 ทีมสุดท้ายสถานการณ์สาหัสสากรรจ์พอสมควรหลังลงสนามไปทั้งหมด 4 เกมเก็บมาได้เพียงแค่ 5 แต้มจากผลงานชนะไป 1 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 1 ผลงานของโรเบโต มาชินีถูกวิจารณ์อย่างหนักเพราะว่าสวนทางกับรายรับที่ถูกว่าจ้างมาแบบมหาศาลของสมาพันธ์ฟุตบอลซาอุดิอาระเบียล่าสุดนั้น RT Arabic สื่อของซาอุดิอาระเบียได้ออกมารายงานข่าวบอกว่าผู้บริหารของสมาพันธ์ฟุตบอลซาอุดิอาระเบียได้มีการประชุมฉุกเฉินเกี่ยวกับอนาคตของโรเบโต มาชินีเพื่อที่จะพิจารณาการแยกทางกันนะฮะโดยมีสัมภาษณ์ออกมาว่าผมเองนั้นก็รู้สึกนะฮะว่าทีมชาติกำลังประสบปัญหาทางเทคนิคและการปฏิบัติงานระหว่างโค้ชและนักเตะแทบจะหายไปและเราไม่สามารถปฏิเสธความเป็นไปได้ที่โค้ชจะลาออกหรือว่าถูกไล่ออกในอนาคตอันใกล้นี้สำหรับการเซ็นสัญญาว่าจ้างของโรเบโต มาชินีมีสัญญายาวจนถึงปี 2027 จ่ายค่าเหนื่อยอยู่ต่อปีอยู่ที่ประมาณ 25 ล้านยูโรหรือประมาณ 912 ล้านบาทหากอยู่ครบสัญญาจะรับเงินค่าเหนื่อยสูงถึง 100 ล้านยูโรหรือประมาณ 3,646 ล้านบาทในครั้งนี้โอ้โหเป็นว่างานนี้ได้รับเงินเยอะพอสมควรนะฮะมาชินี่คนนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงโค้ชหนึ่งเชื่อชบาแก้วอุ่นเวเนซุเอลาเม็กซิโกจะเห็นจุดบกพร่องที่แตกต่างกันออกไปโดยกันนี้หนึ่งฤทัยสะทองเวียนรักษาการหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยรับมีช่วงฝึกซ้อมค่อนข้างจะสั้นก่อนจะลุยโปรแกรมอุ่นเครื่องแต่ว่าเชื่อมั่นในนักเตะหลังจากที่หลายคนเพิ่งจะผ่านสโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชียโดยโค้ชหนึ่งหนึ่งฤทัยสะทองเวียนรักษาการหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยเผยถึงการฝึกซ้อมณศูนย์พัฒนาศักยภาพกีฬาณภายในมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีเตรียมพร้อมก่อนจะลุยศึกฟุตบอลรายการ Friendly A Match ระหว่างวันที่ 21-30 ตุลาคมณประเทศเม็กซิโกซึ่งเป็นการเก็บคะแนนทำอันดับฟีฟ่าแรงกิ้ง โดยกันที่โค้ชหนึ่งหนึ่งฤทัยได้เปิดเผยบอกว่าเรามีช่วงเวลาฝึกซ้อมที่ค่อนข้างจะสั้นแต่นักเตะหลายคนก็เพิ่งจะผ่านการแข่งขันฟุตบอลสโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชียทำให้มีประสบการณ์จากทัวร์นาเมนต์นั้นตามมาด้วยการอุ่นเครื่องครั้งนี้จะแตกต่างจากที่เราเคยเล่นเพราะเราจะได้เจอกับทีมที่มีการเล่นอีกหนึ่งสไตล์ซึ่งเราก็ไม่เคยเจอกันมาก่อนทั้งในระดับเอเชียหรือว่าระดับอาเซียนและจะทำให้เราได้เห็นจุดอ่อนจุดแข็งเพื่อนำมาพัฒนาต่อไปให้ดีขึ้น ทีมงานโค้ชได้ติดตามน้องๆมาโดยตลอดซึ่งส่วนใหญ่แล้วเป็นผู้เล่นที่สลับกันมาติดทีมชาติในช่วงที่ผ่านมาอยู่แล้วทุกคนที่มานั้นเรียกว่ามีความพร้อมเพราะอาจจะซ้อมกับสโมสรมาโดยตลอดและเพิ่งจะผ่านเกมการแข่งขันกันมาทำให้ร่างกายนั้นถือว่าน่าพอใจในการเข้ามาฝึกซ้อมครั้งนี้รวมไปถึงการเตรียมการลงอุ่นเครื่องในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยและนี่ก็เป็นข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ 18 ตุลาคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ